ครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกับช่อง ไออุ่นไอดอลพาชิมนะครับ เราจะพามา ย่างเนื้อเสือนะครับ ซึ่งเราได้หมักไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาลง เตากันเลยนะครับ โอเคครับ เป็นเนื้อเสือ สวยๆนะครับ นี่ โซ่ก่อนโซ่ก่อน
เอาทางเหนือลงก่อน
นี่นะครับ โอ้ กำลังสวยเลยครับนี่ เนื้อเสือ โอ้เนี่ยกำลังสวยเลย โอเคถ่ายจังหน่อยพี่น้อง สวัสดีครับวันนี้มาพบพ้อกับช่องไออุ่นไอดอลพาชิมนะครับวันนี้เราก็ได้ย่างเนื้อเสือไปแล้วนะครับเราก็จะมาชิมนะครับก่อนเฮาชิมก็ต้องเฮ็ดแจ่วกันพี่น้องครับนี่ก็นี่ก็เพียครับเพียนี่ ซึ่งได้ต้มแล้วนะครับคำว่าต้มกะ แล้วแต่ถาดของคนนะครับบางคนก็ถือบางคนก็บ่ถือนี่ครับเฮาใส่กันเลยครับนี่ปึ๊บ ครับนี่ นี่ครับแล้วก็เฮาใส่ ข้าวคั่วนะครับ คั่ว ก็ห่างหายกันไปโดนนะครับเพราะว่า Facebook ถือแฮกจะได้สร้าง สร้างเพจใหม่นะครับผมฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อครับ นี่ครับ พริกไปครับ นี่ แล้วก็ใส่นี่ครับ นี่หอม ผักซี่นะครับ ปึ๊บ เราก็ใส่ บีนี่บี สายขมสายจวดพี่น้องเอ้ย นะครับ เบิดเลยก็ได้ครับ โอเค นี่แนวข้นเฮาครับ นี่ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ น้ำปลาสักน้อย นะครับใส่หลายบ่ได้ครับเข้ม ครับวันนี้เราก็ได้สูตรหมักพิเศษนะครับ เดี๋ยวมื้อหลังเขาจะบอกสูตรหมักนะครับ ครับ ขาบ่ได้คือ อ่าใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับคือผงวิเศษนะครับเป็นยาวิเศษ ที่ทุกคนคู่ควรนะครับทุกทุกบ้านทุกครัวครัวเรือนนะครับ ครับผม ผมก็บ่ใส่หลายมาเลยครับก็ฝีมือเจ้าของแซ่บอยู่แล้วก็ เจิมเจิมกันนิดนึงนี่ครับพี่น้องคนๆเนี่ยอุ้ย ขุนๆเลยเนี่ยครับ แล้วมีข้าวเหนียวครับ ครับเนี่ยเนื้อเสือ เดี๋ยวเบิ้ง โอ้ย มาครับมาเลยครับแล้วก็มีกวางตุ้งผักกาดแล้วก็แตงครับมื้อนี้พักหน่อยครับพี่น้อง ครับมันก็ซอยเลยนะครับซอย ครับอือก็บ่สุกปานใดดอกพี่น้องก็สิเป็นดอกมีเดียมแรครับ กึ่งสุกกึ่งดิบแน่นะครับเสียสะดุ้งไฟพี่น้อง ครับ นี่ครับ อือหือ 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 อืม
เย้เขาได้กินอะไรวะ ป้อนเขาร้านน้ำแน่เนี่ย ไปละ โอ้ยมันบ่ลง
อือหือ อืม แซ่บแซ่บพี่น้องมาเริ่มแล้ว อืม เนื้อเสียครับ คุยได้พี่น้อง คุย สองตอนเลยครับ
กินเลยนะนะ กินหมูนะกินเนื้อย่าง
อือหือ อืม อืม อือหือ
ไปลาลงก่อนไป เดี๋ยวจะพาไป ไปอะไรอ่ะไปยิปซี
นี่เขาแบ่งเขามีตับน้ำนะครับนี่ตับ เดี๋ยวใส่ตับไปน้ำเลยครับ ตับ ตอนนี้ไงได้พี่น้อง อืม เดี๋ยวเฮานี่พันน้ำครับเนี่ยพัน ถือว่าที่เด็ดเลยครับ ที่เด็ดของสายเหนือนะครับผู้ใดสายเหนือ เนี่ย อือหือ
มาลาฟ้าลงก่อนมึง
ขอแต่สักสองตอนนะครับเนี่ย นะครับ เฮาบ่มีสอนครับลืมสอน คุยคุยอุ้ย อืม โอ้โห อือหือ
มาลาลงไปหายายเทียนบ่ ลงก่อนลาลงก่อนไว้ มันบ่กินได้ล่ะ นอนอูเพิ่นก็นอนยากกัน ก็เลยถ่ายรูปไปเขาเบิ่ง
อืม
ดูไหมล่ะเนี่ย นี่ไง อ้าวมันไผบ่ย่ามไผเนี่ยกูเลยเอาแม่มันลงนอนนำกันเลยวะ
ครับ อืม เอาช่วย
โอ้ยยังหาว
อื้อหือ
ปลาลาลงก่อนเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
ว่าแล้วโทรศัพท์ไปนี่จะไปถ่ายเขาไม่เขาเบิ่งสันได้เดียว
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ดูข้าว
เขาก็บรรยากาศครับผมกำลังตะเวนกำลังตกดินครับเนี่ย
ไปจับดี
เนี่ย โอ้ยแก้วขุ่นๆครับ
มาลงแม่กูให้มึงมาลงมึงแม่
อืม อือหือ อืม ครับผู้ใดหูตัวว่าจะคล้องแขวดีก็ฟ้าวกินหรอกครับ ถ้าเกิดเท่ามานี่โอ้ยบ่ได้บ่ได้เนี่ยเสียเนี่ย นะครับ นี่ครับ อือหือ อืม สมุนไพรนะครับแจ่วได้นะครับพี่น้องว่าแม่นเฮ็ดแต่อย่างอื่นก็ได้นะครับแจ่วก็ได้ต้มก็ได้นะครับ นี่ครับ คือว่าที่เด็ดนะครับ เทซอยให้เบิ่ง หืม เนี่ย หืม เสือเต็มๆนะครับ อือหือ อืม แจ่วก็ได้นะครับ อือหือ อืม เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาเห็ด คือจังใน TikTok ครับพี่น้องเนี่ย อือหือ เนื้อห่อผักนะครับอืม ครับผม มื้อนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ก็ อ่าถ้าพี่น้องอยากให้กินอิหยังก็คอมเมนต์มาได้ครับกดครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับขอบคุณครับ